เฮ้ยสวัสดี เราชื่อที นายชื่ออะไรเหรอ อ๋อ เราชื่อใคร เราเรียนอยู่นิเทศปีหนึ่งน่ะ นิเทศนี่ใช่ที่มันเป็นลูกแดงๆที่มันเป็นผักปะ ไม่ใช่นั่นมันมะเขือเทศโหยหมดกันคณะกู โอ้ว่าแต่นายเหอะเรียนอยู่คณะอะไร อ๋อ เราอยู่ถาปัตย์เออถาปัตย์นี่ใช่ที่มันเป็นแผ่นบ้าที่มันเป็นแบงค์บ้าที่มันมีสีเขียว สีแดง สีม่วงแล้วก็สีเทาด้วยอ่ะ ไอสัตว์น้ำมันธนบัตร ว่าแต่นายรู้สึกยังไงบ้างอ่ะที่ต้องมาเรียนอยู่ต่างจังหวัดแบบเนี้ยฮะ เงียน ไม่ใช่กูหมายถึงว่ารู้สึกยังไง รู้สึกเหงาหรือรู้สึกคิดถึงบ้านอะไรอย่างนี้บ้างไหมปะโถ ก็คิดถึงบ้านนะนะ ยังไม่รู้เลยว่าสี่ปีนี้จะเรียนจบหรือเปล่าเนี่ย เอ้าทำไมอ่ะ คณะกูเรียนห้าปี ไม่หรอก เราว่ามันถึงปีนายก็ได้กลับบ้านแล้ว มาเรียนจบไวเหรอ โดนกูกระทืบตายไงฮะกวนตีนกูจังเลยเนี่ย ว่าแต่นายมีชมรมเข้าหรือยังเนี่ย ชมรมละคนหัวลุกเหรอ ฮ่าช่างมันเถอะ ว่าแต่มันมีหลายชมรมเลยนะ ทั้งชมรมบาส ชมรมบอล ชมรมโบว์ลิ่ง หุ่นยนต์ คนรักเกมเชียร์ลีดเดอร์ ดนตรีก็มี cover ก็ยังมีนะ แถมล่าสุดมีชมรมใหม่เข้ามาด้วย ชมรมคนรักหนังโป๊ไง เฮ้ยชมรมหนังโป๊น่าสนน่าสนว่าแต่ต้องทำยังไงบ้างอะอ๋อนายก็ต้องมีหนังโป๊สะสมก่อนไม่ต่ำกว่าสองร้อยเรื่องนะถึงจะสมัครเป็นสมาชิกชมรมนี้ได้นะไอสัตว์กูเปลี่ยนมหาลัยยังทันไหมเนี่ย ฮะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดด้านล่างนี้เลยอ้อแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆดูด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย